น้องไรอัลมาส่งรอยยิ้มและส่งกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel อัปเดตความเคลื่อนไหวลูกชายแห่งชาติ ไรอัลกาจบัณฑิต 23 สิงหาคม 2567 โพสต์แรกจาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิต ขอบคุณห้องข่าวบันเทิงครับ ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยทุกท่านนะครับ แล้วน้องก็แชร์โพสต์จาก Facebook ห้องข่าวบันเทิงนะคะ ไรอัลกาจบัณฑิตจำปาสินร่วมสมทบทุนเงินบริจาคให้กับโครงการน้ำใจแพร่ช่วยแป้ ลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตจำปาสินศิลปิน นักร้องนักแสดงยุ้งข้าวเรคคอร์ด ร่วมสมทบทุนบริจาค ให้กับโครงการน้ำใจแพร่ช่วยแป้จำนวนเงิน 30,000 บาทไว้เพื่อจะซื้อวัตถุดิบนำไปประกอบอาหารปรุงสุกพร้อมทั้งน้ำดื่มและ สิ่งของ จำเป็น ทางช่องป้าเล็ก Channel นะคะ ก็ร่วม อนุโมทนาสาธุบุญกับน้องไรอัลกาจบัณฑิตด้วยนะคะ ความน่ารักแล้วก็มีน้ำใจของน้องไรอัลนะคะ ก็ขอให้น้องได้กลับคืนมาเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยค่ะ ต่อกันด้วยอีกหนึ่งโพสต์นะคะ จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ งานเลื่อนออกไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ น้องก็ได้แชร์โพสต์ของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่นะคะ ที่โพสต์เลื่อนงานคอนเสิร์ตในวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 24 สิงหาคม 2567 สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ ขอเลื่อนการจัดงาน ล้านนามิวสิกเฟสติวัล 2024 ระหว่างวันที่ 23 ถึงวันที่ 25 สิงหาคม 2567 อย่างไม่มีกำหนด ณ สวนสุขภาพ เฉลิมพระเกียรติ ร.9 สนามหลวงเมืองแพร่ แอดแฟนตัวยง สรุปว่างานวันนี้และวันพรุ่งนี้ที่จังหวัดแพร่ก็เลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดค่ะ แล้วก็นี่เป็นภาพสถานการณ์จริงนะคะที่จังหวัดแพร่ สถานการณ์ขณะนี้นะคะ ที่ป้าเล็กดูไลฟ์สดมานะคะ น้ำกำลังเพิ่มขึ้นค่ะ ไม่มีลดลงนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ประสบภัยในครั้งนี้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิต แล้วก็ Facebook สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ Facebook ห้องข่าวบันเทิง ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ